มีน้ำของหน่อไม้ด้วย ทีนี้เดี๋ยวคุณครูก็จะ นำไป แช่น้ำไว้นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาพบเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับนี่ค่ะ นี่หน่อไม้จากสวนนะคะ นี่อันนี้เป็นหน่อไม้ไผ่ตงจะเรียกว่าไผ่ตงดำหรือไผ่ตงหม้ออะไรประมาณนั้นค่ะ คุณครูก็เลยเดี๋ยวจะขอทำ หน่อไม้เพื่อดองอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ไม่ใช่ดองไผ่เลี้ยงไผ่บ้านแล้วนะคะ ตอนนี้จะขอดอง ไผ่ตงขอปอกก่อนนะคะ ค่ะ เพิ่งจะได้ทานปีนี้แหละค่ะ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะคะ เพราะว่าหน่อไม้กอนี้คุณครูก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เห็นหน่อค่ะ แต่ปีนี้หลงหูหลงตาเพื่อน <laughs> เพลี้ยไปได้ยังไงไม่ทราบนะคะ ทีนี้มาดูหน่อที่สาม อันนี้หน่อใหญ่มากเห็นไหมคะคือ นี่ เนี่ยค่ะ ลักษณะ ลักษณะเปลือกของเขาเนี่ยจะออกเป็นน้ำตาลเข้ม หรือคล้ายๆจะเป็นสีดำคล้ำๆหรือสีม่วงอะไรประมาณนั้นนะคะ โอ้ยมีหน่อด้วยนะคะเนี่ย หน่อยาว อ่อนมากเลยค่ะ มาสับกันก่อนนะคะ คราวนี้เราจะใช้วิธีการสับนะคะ ดองหน่อไม้ไผ่ตง อ่อนมากเลยนะคะเนี่ย สวยมากเลยค่ะ ก็คุณครูคิดว่าคุณครูจะดองเพียงแค่นี้นะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ยค่ะ ส่วนที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวคุณครูก็จะเอาไปต้มแล้วก็ทำอาหารทานดีฝ่านะคะ ค่ะ อ่อนๆค่ะ ค่ะ และส่วนอันนี้เดี๋ยวคุณครูก็จะเอาไป คลุกน้ำเกลือกันนะคะ ค่ะ ไปชมตอนต่อไปนะคะ ครูก็จะดองประมาณไม่ถึงสองหน่อดีนะคะ คุณครูใช้เกลือเม็ดนะคะ ประมาณสักสองกำมือค่ะเนี่ยค่ะ ขอเอาสองกำมือก็พอนะโรยลงไปค่ะ เสร็จแล้วคุณครูก็จะ เคล้านะคะ เคล้าเกลือกับหน่อไม้เนี่ยค่ะที่เราสับเอาไว้เนี่ย ตอนนี้นะคะเราก็นวดเกลือกับหน่อไม้ได้สักพักแล้วสังเกตว่าจะนิ่มนะคะแล้วก็จะมีน้ำเนี่ยค่ะเห็นไหมคะมีน้ำของหน่อไม้ด้วย ทีนี้เดี๋ยวคุณครูก็จะ นำไป แช่น้ำไว้นะคะ ค่ะ ไปแช่กับคุณครูเลยนะคะค่ะเราไม่ต้องล้างนะคะ เราใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ให้ท่วมหรือให้มิดหน่อไม้ที่เราเคล้าเกลือไว้นะคะ ค่ะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวอีกสองวันเจอกันค่ะเราจะมาบรรจุใส่ขวดโหลกันนะคะ ได้สองขวดนะคะหน่อไม้ไผ่ตงดองค่ะ